จริง
ฉันรับแต่ความสุขฉันไม่รับความทุกข์ฉันรับแต่การมีเงินมีทองนะฉันไม่รับจากการแบบมีหนี้สินหรือเสื่อมทรัพย์ฉันไม่รับอันนี้ไม่ได้แล้วความทุกข์เกิดเพราะว่าโดยหลักของโลกธรรมสองอย่างเนี้ยมันจะ
คู่กัน
ควบคู่กันคือมันมีมันก็เสื่อมได้มันเสื่อมมันก็มีได้แต่ไม่ได้หมายความว่ามีแล้วเสื่อมอย่างเดียวนะต่อให้เสื่อมมันก็มีกลับขึ้นมาใหม่ได้แต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยว่าใช้ชีวิตอยู่ได้เป็นสุขคนที่เขาด่าเรามีประโยชน์ไหมมี
อืม ครับ อืม
ถ้าสิ่งที่เขาด่าเราเขาว่าเรามันเป็นประโยชน์กับเราทำไมไม่รับฟังเขาบ้างล่ะก็ฟังเขาแล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขเราก็ได้ประโยชน์ตัวเราแหละได้ประโยชน์ค่ะ
อืมนี่เลยนะครับก็ลองดู
ต้องดู
นะครับเผื่อเอาไปปรับใช้ได้
ต้องปรับแล้วจะอยู่ได้มีความสุข
ครับผม
เราจะอยู่ได้มีความสุขอยู่แบบหน้าไม่ง่วงเหมือนตอนนี้
เออ <laughs> เนาะ
เร่งแอร์ให้หน่อยได้ไหมคะรู้สึกแบบคนฟังง่วงละ
กำลังกินข้าวมาอิ่มๆนะครับก็รู้สึกว่าถ้าเราคิดได้ว่าทุกอย่างมันต้องมาคู่กันนะครับมันก็จะรู้สึกแบบดีขึ้นแล้วก็รู้สึก
ค่ะ ดีขึ้น
โอเคขึ้นนะครับเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยแบบต้องเคยแหละถ่ายรูปลงโซเชียลก็อาจจะมีคนเข้ามาเม้นอะไรนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ
ต้องมี แต่หลังๆมันจะมีเยอะ
ครับ
พวกล็อกโปรไฟล์
อ่า
พวกล็อกโปรไฟล์คือพวกอยากยุ่งเรื่องชาวบ้านแต่ไม่พร้อมให้ชาวบ้านยุ่งเรื่องตัวเอง
ครับ แล้วก็ใช้รูปแปลก
ถ้าพวกนี้นะถ้าเป็นหนูนะถ้า add เพื่อนมาหาหนูหนูไม่กดรับเลย
ๆอ่า
บอกว่าไม่แฟร์ถ้ามึงอยากจะมายุ่งเรื่องของกูมึงก็ให้กูยุ่งเรื่องมึงด้วยแต่มันจะมีบางพวกคือล็อกโปรไฟล์แต่อยากจะแบบว่า
ใช่
add ไปหาคนนู้นคนนี้คนนั้น
จริง
มันก็จะมีพวกประเภทนี้อยู่
แล้วก็ใช้รูปอะไรแปลกๆด้วยตามตัวไม่เจอ
รูปหมารูปแมวบ้างแล้วมันจะมีประเภทนะไม่ระวังไว้ดีนะมีพวกชอบเอารูปพระพุทธรูปขึ้นโปรไฟล์
เออ
แล้วชอบเป็นคอมเมนต์ด่าชาวบ้านเนี่ยขอหน่อยนะมันเคยมีเหมือนกันมาคอมเมนต์ว่าเราแล้วเราจะตอบกูว่าสงสารพระพุทธเจ้าอีกมึงแล้วกูตอบไปเหมือนกูไม่ได้คุยกับมึงอะกูคุยกับพระพุทธเจ้าอยู่อะกูด่ามึงไม่ลงอีกหรือบางคนเอารูปแมวมาอย่างเงี้ย
ครับ เอารูปไหว้
กูจะด่ามึงกูก็สงสารแมวที่โปรไฟล์มึงอีกด่า ไม่ลง มองให้เป็นเรื่องโจ๊กไปมองให้เป็นเรื่องโจ๊กไป
เออ ก็จริงนะครับผมคิดเสมอว่าอ๋อโอเคมันก็เป็นแบบหลักสัจธรรมของธรรมชาติอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราอยากปล่อยวางจริงๆอะได้ไหมแบบทุกอย่างเลยอะทั้งแบบคำพูดคำติหรือการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเกิดวันนี้เราเจอสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยครับเราอยากปล่อยวางไปเลยเนี่ยเราควรจะทำยังไงได้บ้าง
ใช่มันเป็นเรื่องโจ๊ก ค่ะ ก่อนจะวางคือต้องรู้ก่อน อารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่ของร้ายซะทีเดียวนะคะ พระเจ้าไม่ได้สอนให้เราบอกว่าโอ้ทุกคนไม่มีอารมณ์มี ทุกคนมีอารมณ์ได้เพราะเราคือมนุษย์ปุถุชนยิ่งเราเป็นฆราวาสเนี่ยวันหนึ่งเราเจอผู้คนบ้าง ทำนู่นทำนี่ทำการทำงานเรามีทั้งสิ่งที่เราพึงพอใจมีทั้งสิ่งที่เราไม่พึงพอใจต้องมีทุกคน
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ใช่ปัญหาปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือเราจัดการกับสิ่งที่เกิดกับเรายังไง เหมือนโกรธแล้วทำอะไร โกรธแล้วทำอะไรถ้าโกรธแล้วปาข้าวปาของอันเนี้ยไม่ได้แล้วอันเนี้ยปัญหาอยู่ตรงนี้โกรธแล้วทำไมด่าเลยยืนชี้หน้ากันอะไรกันเดี๋ยวนี้คนโกรธกันง่ายมากนะ ยิ่งเฉพาะเนี่ยอยู่เนี่ยเมื่อกี้มาก็มีรถซาเล้งคันหนึ่งกับกระบะเกือบแล้วเกือบจะไม่ได้มาถึงพาราไดซ์แล้วเมื่อกี้เนี่ยเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นกลางถนนแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่มันเป็นอะไรอ่ะที่มากระทบเราให้มันต้องได้กระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลายิ่งอยู่กับมากคนก็มากอย่างใช่ไหมครับโบราณพูด มากเลือกคนเยอะกับเรื่องแยะมันเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้น วิธีการที่ดีที่สุดคือมันอยู่ที่ว่าเราจัดการปัญหายังไง
อื
เหมือนถ้าสมมติเราเล่นโซเชียลแล้วเรารู้สึกว่า
ม
ไม่ไหวเลยอ่ะเจอคอมเมนต์ toxic มากผู้คนไม่ให้กำลังใจ ก็พักโซเชียลไว้บ้างหรือมีเพื่อนใน Facebook ก็ไม่ต้องรับสัก 5,000 คนก็ได้มั้ง เอาเฉพาะแค่คนรู้จักก็ได้แล้วคนไม่รู้จักไปรับเพื่อนเขามาทำไมเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็เยอะ ใช่ไหมเดี๋ยวแหมเห็นหนุ่มหล่อๆไม่ได้เลย add มาที่ไหนได้มันเป็นมิจฉาคุณพี่สวยจังเลยนะครับ มีไลน์ไหมครับขอไลน์ติดต่อหน่อยได้ไหมโอ้โหบางทีเราไม่ทันมันไอ้คนนี้หนุ่มนี้มันหน้าตาดีว่ามันจีบฉันหรือเปล่ามันเคยมีนะคนที่แบบว่าหลงคุยกับ
ครับ
มันเคยมีเคสแม่เขาอะไอ้ลูกสาวเขาเอาเคสเนี้ยมาเปิดเผยแล้วแม่หลงคุยกับผู้ชายต่างประเทศตั้งนานเอาโปรไฟล์ปลอมมาแล้วยายก็น่าจะรู้สึกเหมือนมีความหวังชีวิตฉันห่อเหี่ยวผู้ชายคนนี้มาเติมเต็มชีวิตให้ฉันอะไรนี่มันขออะไรก็โอนให้ตลอดมันขอเงินมันขออะไรโอนให้ตลอดจนหมดเกลี้ยงบัญชีจนลูกมารู้ทีหลังลูกก็แบบต้องแบบเอาเรื่องมาตีแผ่ว่าเนี่ยมันมีเคสแบบนี้ให้ระวังใครที่มีผู้ปกครองมีอะไร
มี อืม
ก็ระวังไปเรื่องโซเชียลมันอันตรายมากอันตรายจริงๆ
จริง
ทั้งดูดเงินดูดทองโอ้เยอะแยะสารพัดไปหมด
เนาะ